มหาวิทยาลัย Harvard เพิ่งรายงานว่ากัมพูชาตอนนี้เป็นศูนย์กลางหลอกลวงออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีคนถูกขังเป็นแสนคน มีศูนย์หลอกลวง สามร้อยห้าสิบ แห่ง ใช้คนงาน หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ทำเงินปีละ หกจุดห้า แสนล้านบาท เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประเทศเลย คนงานถูกหลอกมาทำงาน พอมาถึงถูกขังในอาคารมีรั้วลวดหนาม มีรปภ.ติดอาวุธ ใครทำยอดไม่ได้ถูกทุบตี ทรมาน บางคนถูกฆ่า และที่ช็อกที่สุดรัฐบาลกัมพูชาเองก็มีส่วนร่วม Harvard ได้เปิดเผยรายชื่อของคนในรัฐบาล ยี่สิบห้า คน รวมถึงเครือญาติ คนไทยก็ต้องระวังกัมพูชาติดชายแดนของเรา มีคนไทยถูกหลอกไปแล้วหลายคน ทางการของไทยก็เคยช่วยเหลือ แต่วงการมืดเชื่อมโยงถึงกันหมด กัมพูชาตอนนี้น่ากลัวมาก เศรษฐกิจทั้งประเทศพึ่งเงินจากการหลอกลวง และนี่ก็คือประเทศที่กำลังมาหาเรื่องประเทศของเราครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน มหาวิทยาลัย Harvard เพิ่งรายงานเรื่องราวที่น่าตกใจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมหลอกลวงออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศกัมพูชา ลองนึกภาพดูนะครับ ขณะนี้มีคนหลายแสนคนที่ถูกกักขังอยู่ในอาคารที่คล้ายกับคุก ถูกบังคับให้นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ เพื่อหลอกลวงผู้คนทั่วโลก และที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือ ธุรกิจนี้อาจจะมีรายได้ถึงปีละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หกจุดห้า แสนล้านบาท คิดเป็นเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของประเทศกัมพูชาเลยนะครับ เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมารายงานจากมหาวิทยาลัย Harvard ได้เปิดเผยความจริงที่น่าสะเทือนใจว่า รัฐบาลของกัมพูชาเองก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับกระบวนการอาชญากรรมนี้ รายงานที่ผมพูดถึงนี้มีชื่อว่า Policies and Patterns State Abetted Transnational Crime in Cambodia as a Global Security Threat จัดทำโดยนายเจคอบ ซิมส์ ผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญากรรมข้ามชาติจากมหาวิทยาลัย Harvard สิ่งที่รายงานนี้ค้นพบนั้นน่าตกใจมาก กัมพูชาได้กลายเป็นศูนย์กลางหลักของธุรกิจหลอกลวงออนไลน์ระดับโลก โดยมีศูนย์หลอกลวงกว่า สามร้อยห้าสิบ แห่งทั่วประเทศ และใช้แรงงานต่างชาติที่ถูกค้ามนุษย์มาไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ที่สำคัญคือธุรกิจนี้ไม่ใช่แค่การหลอกลวงธรรมดา แต่เป็นอุตสาหกรรมที่มีการจัดการอย่างเป็นระบบ มีเครือข่ายฟอกเงิน มีผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี และมีการค้ามนุษย์ขนาดใหญ่ศูนย์หลอกลวงเหล่านี้ตั้งอยู่ในอาคารขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายกับคุก มีกำแพงรั้วลวดหนาม มีรปภ.ติดอาวุธเฝ้า พนักงานที่ถูกหลอกมาทำงาน จะถูกกักขังเอาไว้ภายใน ไม่สามารถออกไปไหนได้ คนทำงานส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวจีนที่ถูกหลอกว่าจะมาทำงานดีๆ แต่พอมาถึงกลับถูกบังคับให้โทรหาเหยื่อเพื่อหลอกเงิน ใครที่ทำยอดไม่ได้ตามเป้าก็จะถูกทุบตี ทรมาน และบางรายก็จะถูกเรียกค่าไถ่จากครอบครัว และก็มีรายงานว่ามีการฆาตกรรมเกิดขึ้นกับผู้ที่พยายามจะหลบหนีวิธีการหลอกลวงก็มีหลายรูปแบบทั้งการหลอกลงทุนปลอม การหลอกให้รักแล้วต้มตุ๋นเอาเงิน การชักชวนลงทุนคริปโต หรือพนันออนไลน์ปลอม โดยมิจฉาชีพจะเข้าหาเหยื่อผ่านโซเชียลมีเดีย สร้างความสัมพันธ์ แล้วค่อยชักชวนให้โอนเงิน ส่วนที่น่าตกใจที่สุดของรายงานฉบับนี้ก็คือการชี้ว่าผู้มีอิทธิพลทางการเมืองระดับสูงของกัมพูชาไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้รับสินบนเพื่อมองข้ามการกระทำผิด แต่กลับมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของและผู้ดำเนินการโครงสร้างพื้นฐานของกระบวนการหลอกลวงนี้เสียเอง รายงานฉบับนี้ก็ยังระบุชื่อของบุคคลในแวดวงรัฐบาลกว่า ยี่สิบห้า คน ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ร่วมก่อตั้งศูนย์หลอกลวงขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศรวมทั้งเครือญาติซึ่งนั่งเป็นกรรมการของบริษัทที่ถูกเปิดโปงว่าเป็นตลาดออนไลน์ของเครือข่ายอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ มีการประมวลผลธุรกรรมการเงินผิดกฎหมายมากกว่า สองหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ในเวลาเพียงแค่ สาม ปีครึ่ง แน่นอนว่ารัฐบาลกัมพูชาปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด โดยอ้างว่ารายงานนี้ไม่ได้มีความน่าเชื่อถือ และมีวาระทางการเมืองแอบแฝง พวกเขายืนยันว่าได้พยายามปราบปรามแก๊งหลอกลวงเหล่านี้ โดยมีการจับกุมและส่งชาวต่างชาติออกนอกประเทศหลายพันคน แต่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนมองว่าการดำเนินการเหล่านี้เป็นเพียงการแสดงเพื่อสร้างภาพ เพราะจนถึงตอนนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนใดถูกดำเนินคดี และศูนย์หลอกลวงส่วนใหญ่ก็ยังคงเปิดดำเนินการต่อไปนายเจคอบซิมส์ผู้เขียนรายงานได้ยืนยันตัวเลขที่นำเสนอว่าไม่ใช่สิ่งที่เขาสร้างขึ้นมา แต่มาจากองค์กรที่น่าเชื่อถือหลายแห่งทั้ง ยู เอ็น โอ ดี ซี ยู เอส ไอ พี และ ยู เอส เอด ที่ประเมินไว้ตรงกัน ปัญหานี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในกัมพูชา แต่ส่งผลกระทบไปทั่วโลก เหยื่อของการหลอกลวงมีทั้งในเอเชีย ยุโรป อเมริกา และแอฟริกา เงินที่ถูกหลอกลวงไปนั้นถูกฟอกผ่านระบบการเงินในหลายประเทศองค์การสหประชาชาติได้เตือนว่าสถานการณ์นี้ได้มาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญแล้ว จำเป็นต้องมีความร่วมมือระหว่างประเทศอย่างเร่งด่วน มีการเรียกร้องให้ใช้มาตรการคว่ำบาตรอย่างเฉพาะเจาะจงบุคคล การอายัดทรัพย์สิน และการปิดช่องทางฟอกเงิน สิ่งที่เกิดขึ้นในกัมพูชาเป็นบทเรียนสำคัญว่าอาชญากรรมไซเบอร์ในยุคนี้สามารถเติบโตจนกลายเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่มีรัฐบาลเป็นผู้สนับสนุนได้ การแก้ปัญหาจึงไม่ใช่เรื่องง่ายและรายงานก็ได้สรุปอย่างน่าสนใจว่าอุตสาหกรรมหลอกลวงออนไลน์ของกัมพูชานี้ใหญ่เกินกว่าที่จะปล่อยให้ล้มเหลว แต่ก็อันตรายเกินกว่าที่จะปล่อยให้เติบโตต่อไปสำหรับพวกเราคนไทยต้องตระหนักว่านี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัว เพราะกัมพูชาเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ติดกับเรา และกระบวนการเหล่านี้ก็มีเครือข่ายเชื่อมโยงถึงกัน ต้องขอขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับผมไม่ได้ถูกทุกเรื่องนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากท่านมีมุมมองอย่างไรในเรื่องนี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็น และแลกเปลี่ยนมุมมองกันในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ วัตถุประสงค์ของการทำวิดีโอเหล่านี้มีไว้เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กัน ผมเรียนรู้จากท่าน ท่านเรียนรู้จากผม เราเติบโตไปด้วยกันครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ